ชัดเจนเลยเป็นที่สวิตช์ volume ฟังเสียงยังใช้ได้อยู่เลยนะครับแต่ว่าภายในน่าจะไม่ดีแล้ว ตรงนี้นะตะกั่วแตกกันนะครับต้องระวังด้วยนะตรงนี้ นี่เร่ง volume ใช้งานแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการซ่อมเช็คและขั้นตอนวิธีการเปลี่ยนสวิตช์ volume ของไฟฉายคาดหัว แบบนี้นะครับ อาการเสียของไฟฉายคาดหัวตัวนี้นะครับผมจะลองเปิดให้ดูนะ เปิดไม่ติดนะครับ นี่สังเกตว่าติดนะครับ นี่ มันกระพริบนะครับติดละ แล้วก็กระพริบ เดี๋ยวติดเดี๋ยวไม่ติดนะเร่งสุดก็ไม่ติด เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ไม่สว่างนะครับไม่สว่างเลยแบตเตอรี่นี่คือชาร์จมาใหม่นะครับแต่ว่า มันไม่ติดไม่สว่างลักษณะอาการแบบนี้นะครับชัดเจนเลยเป็นที่ตัวสวิตช์ volume หรือว่าตัวเร่งไฟนี่แหละครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการเปลี่ยนตัว volume ของไฟฉายคาดหัวกันครับผมเครื่องมือและอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องมีเลยและต้องใช้เลยนะครับก็คือไขควงไขควงก็เป็นไขควงแฉกหัวเล็กแบบนี้นะครับนี่ในลักษณะนี้ตัวดูดตะกั่วเอาไว้ดูดตะกั่ว ในการถอดตัว volume นะครับแล้วก็หัวแรงครับผมนี่ นะครับที่สำคัญก็คือว่า ตัวสวิตช์ volume ตัวนี้นี่นะครับผมสั่งซื้อในเพจออนไลน์มานะครับเป็นสวิตช์5ขาแบบนี้นะ นี่ก็สั่งมาหลายตัวอยู่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับตัวละไม่เกิน35 บาทหรือ40 บาทนี่แหละครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการถอดเลยนะครับก็ไฟฉายคาดหัวมันจะมีสกรูในการขันฝาครอบตรงนี้ออกนะครับบางรุ่นเนี่ยมันจะอยู่ใต้โฟมฟองน้ำแบบนี้นะให้แกะดูนะครับแต่บางรุ่นก็จะมีเหมือนมีซิลิโคนหยอดปิดหัวน็อตไว้นะครับหัวสกรูเนี่ย นะครับนี่ตรงนี้ก็เหมือนกันตอนแรกนะครับถ้ามองผิวเผินจะไม่เห็นหัวสกรูเลยแต่ตรงนี้ผมแค่ออกแล้วนะครับเป็นซิลิโคนแล้วก็ขันออกเลยนะครับ มันจะมี4ตัวครับผม เมื่อขันสกรูออกแล้วนะครับดึงออกเลยนะครับนี่ จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่เสียบอะแดปเตอร์นะครับหัวชาร์จ จะเป็นแบบนี้บางรุ่นก็สามารถเป็นหัวถอดเสียบได้นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะทำการถอด ตัวสวิตช์ volume ตัวเลขนี้แหละครับ ดึงออกเลยนะครับหรือไม่ก็อาจจะใช้ไขควงบางรุ่นถ้าออกยากก็ใช้ไขควงดันหน่อยนึงครับนี่ เห็นไหมครับเอาตัวนี้ออกแล้วเมื่อเอาตัวนี้ออกแล้วนะครับใช้คีม นะครับมันจะมี น็อตนะครับล็อกตัว volume อยู่นี่ใช้คีมนะครับ มันก็ไม่แน่นเท่าไหร่หรอกครับผมนี่ หมุนออกเลย มีแหวนด้วยนะ มีแหวนด้วยออกมานะครับ นี่ ทีนี้นะครับ เราจะเห็นละ ตัวขา ของตัวสวิตช์ volume มันจะมี5ขานะครับ ขาของ volume มันจะมี5ขานี่1 2 3 4 5นะครับ เราจะต้องใช้หัวแรงนะครับบัดกรีตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวดูดตะกั่วดูดตะกั่วตรงนี้ออกเพื่อจะเอาตัว volume ออก แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแทนนะครับ เห็นไหมครับตะกั่วออกไปแล้วนะครับ ทีละจุดนะครับอย่าไปแช่ไว้นานนะหัวแรงอ่ะ ดูว่าตะกั่วมันละลายเราก็กดตัวดูดตะกั่วได้เลย ไม่งั้นอาจจะทำให้ปริ้นวงจรแผ่นวงจรล่อนได้นะครับ นี่ ก็ใครที่ไม่มั่นใจนะให้ถ่ายรูปไว้ด้วยนะครับจุดต่อสายต่างๆเนี่ยบางทีเราอาจจะลืมนะครับสายเนี่ย เมื่อถอดออกแล้วนะครับทีนี้ ก็ค่อยๆดันออกนะครับแผงวงจรเนี่ยเห็นไหมดันออกแล้วนะครับ จะถอดแผงวงจรออกก่อนก็ได้หรือไม่จะบัดกรีดูตะกั่วออกก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะ ตรงนี้ก็ งัดเอาถ่านออก นี่ งัดเอาถ่านออกนะครับ เนี่ยเห็นไหมสายไฟที่หลุดมาเนี่ยต้องจำให้ได้นะครับตำแหน่งเนี่ยถ้าใครไม่เคยถอดถ่ายรูปไว้ด้วย ให้มันดิ้นได้นะครับก็ ดันให้มัน หลุดล็อกตรงนี้หน่อยนึง นะครับนี่ เอาออกมา ใจเย็นๆครับ ต้องรีบ นี่ ออกมาแล้วนะครับ เมื่อออกมาแล้วก็สำรวจว่า ตะกั่วที่เราดูดเนี่ยนะครับ หลุดหมดหรือไม่นะครับ ถ้าดูดออกหมดแล้วเนี่ยเราสามารถ นี่ดึงออกได้เลยนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่หลุดหมดเนี่ย ก็ใช้หัวแรงนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ นี่มันจะมีจุดนี้อีกจุดหนึ่งครับที่ว่าอาจจะตะกั่วติดนิดนึงนี่ นะครับ ผมใช้ไขควงดันด้วยด้านล่าง อันนี้เป็นสวิตช์ตัวเก่านะครับสังเกตว่าจะมี5ขา ตรงนี้ น่าจะโดนน้ำนะครับน้ำน่าจะซึมเข้านะก็ดูจากนี้น่าจะเป็นคราบสนิมนะครับ นะครับ ฟังเสียงก็คือเหมือนยังใช้ได้อยู่เลยนะครับแต่ว่าภายในน่าจะไม่ดีแล้ว โอเค ทีนี้ก็เอาสวิตช์ตัวใหม่มาเลยนะครับสวิตช์ตัวใหม่ก็มี5ขาเหมือนกัน นี่ ทำขามาให้ตรง เราก็ใส่ให้ตรงตำแหน่งเพราะว่ามันมี5ขาอยู่แล้วเราไม่สามารถสลับได้อยู่แล้วนะครับ ใส่ก็ต้อง แค่เล็งให้มันตรงรู เดิมนะครับ นี่มันจะใส่ได้พอดีเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นสวิตช์ รุ่นเดียวกัน นี่นะครับ แล้วก็เวลาใส่เข้าไปนะสังเกตให้ขามันโผล่มาด้วยนะนี่นะครับเอาให้ขาโผล่ที่ลายวงจรด้วยนะครับผม บัดกรีไปทีละขาครับผม แป๊บเดียวนะครับอย่าบัดกรีนาน ให้รู้ว่า มันติดลงที่แผงวงจรก็โอเคละ นี่ เสร็จแล้ว ตรงนี้ นะตะกั่วแตกกันนะครับต้องระวังด้วยนะตรงเนี้ย นี่เขี่ยออกนะครับ นี่ บัดกรีสายไฟไว้ ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็ตรงนี้นะครับตำแหน่งเนี้ยนะครับบัดกรีเข้าไปเลย นี่เสร็จแล้วนะครับ จุดบัดกรี ทีนี้ลองก่อนนะครับก่อนที่ประกอบลองเลยนะครับ นี่เร่งวอลลุ่มได้ตามที่เราใช้งานแล้วนะครับ ประมาณนี้ นะครับเรียบร้อยตรงนี้ก็ประกอบ คืนไว้แต่ตำแหน่งเดิมนะครับผม วางนิดนึงนะครับกลัวสายมันจะหลุด นะครับให้นอนแบบนี้ ค่อยๆสอดเข้าไปนี่ ใช้มือดันนะครับ นี่ลงล็อกแล้วเมื่อลงล็อกแล้วนะครับ เอาน็อตตัวนี้นะครับมาล็อกตัววอลลุ่มนะครับด้านหน้าเนี่ย ใส่น็อตเข้าไป แล้วก็ใช้คีมนะครับหมุนล็อกให้แน่นอีกนิดนึงนะครับตึงมือก็พอ ตรงนี้มันไม่ได้รับแรงดึงอะไรมาก นี่แค่นี้ก็พอนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไป ทีนี้ก็ปิดฝาครอบเท่านั้นเองนะครับเพราะว่า ทดลองแล้วใช้งานได้แล้วครับผม นี่แบตเตอรี่นะครับ ก็จัดสาย ปิดฝาครอบเท่านั้นเอง ให้ตรงตำแหน่งเดิมนะครับใส่ฝาครอบเข้าไป นี่ ก็เรียบร้อยครับผม ลองเปิดเทสใช้งานอีกทีนะครับนี่ นะครับเลขวอลลุ่ม นี่ ประมาณนี้ครับผมเรียบร้อย ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับขั้นตอนวิธีการเปลี่ยนสวิตช์วอลลุ่มของไฟฉายคาดหัวนี่ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ นี่ ปรับ volume เร่งได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนและวิธีการเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหน สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลย ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ